เซราฟิมสิ่งที่ถูกมาแทนที่เจ็ดเทพโจรสลัดเมื่อเทียบกันแล้วเซราฟิมโหดเทพไปกว่าเจ็ดเทพโจรสลัดจริงหรือเปล่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็เรียกได้ว่าในตอนนี้นะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเซราฟิมนะครับสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างโดยดรเวก้าพังเป็นสิ่งนะครับที่ทางรัฐบาลโลกนั้นมาแทนที่เจ็ดเทพโจรสลัดนะครับเพราะว่าเจ็ดเทพโจรสลัดเมื่อตอนทำงานให้กับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็มักจะสร้างปัญหามากมายกับฝั่งรัฐบาลโลกเลยถึงแม้นะครับจะเป็นกลุ่มก้อนนะครับที่มีความแข็งแกร่งสูงแต่ก็ยากมากๆเลยที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะ control ได้และในท้ายที่สุดนะครับจึงก่อกำเนิดเป็นเซราฟิมและในตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วแหละครับว่าเซราฟิมนั้นมันโหดมันเทพซะเหลือเกินแต่เมื่อมาเทียบเทียบกันแล้วนะครับสรุปว่าเนี่ยยังแบบว่าเป็นข้อสงสัยกันอยู่เซราฟิมนั้นดีกว่าเจ็ดเทพโจรสลัดจริงหรือเปล่าเซราฟิมนั้นโหดกว่าเจ็ดเทพโจรสลัดจริงหรือไม่ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จริงๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็ออกไปแนวนะครับได้หลายมุมมองเลยด้วยซ้ำบางคนอาจจะมองว่าดีหรือบางคนอาจจะมองว่าแย่ก็เป็นไปได้เริ่มต้นคร่าวๆก่อนละกันก็เดี๋ยวให้ทุกคนนั้นได้รู้จักนะครับว่าเซราฟิมนั้นคืออะไรและทำไมเซราฟิมนั้นถึงมีความโหดความเทพนะครับจนมาแทนที่เจ็ดเทพโจรสลัดได้จนถึงทุกวันนี้โดยเซราฟิมเนี่ยหลักๆเลยนะครับมันก็มีต้นแบบนะครับมาจากเจ็ดเทพโจรสลัดนั่นแหละโดยการที่นะครับได้เอาองค์ประกอบสายเลือดนะครับของเราเจ็ดเทพโจรสลัดคนอื่นมาควบรวมกันนะครับซึ่งเป็นการสร้างโดยดรเวก้าพังจนก่อกำเนิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเซราฟิมที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งความพิเศษใส่ไข่ของเซราฟิมนั้นเซราฟิมเนี่ยมันสร้างขึ้นมานะครับด้วยคอนเซปต์ก็คล้ายๆกับหุ่นยนต์นั่นแหละจึงทำให้เซราฟิมนั้นเนี่ยก็จะทำตามคำสั่งและการของผู้สร้างนะครับโดยจะมีระดับการสั่งการนะครับที่เป็นตามขั้นไปให้ผมอธิบายง่ายๆนะครับมีการเซตระบบเอาไว้คนที่มีความสามารถในการสั่งสูงที่สุดก็คือห้าผู้เฒ่าซึ่งห้าผู้เฒ่านั้นจะมีลำดับการสั่งการนะครับเหนือไปกว่านะครับทางด้านเวก้าพังผู้สร้างซะอีกจึงทำให้นะครับสมมตินะเวก้าพังเนี่ยก็คือทำการสั่งการเซราฟิมซึ่งเวก้าพังมันจะมีหลายตัวใช่ไหมซึ่งการสั่งการนั้นจะยกเลิกได้ต้องนับจากคนสั่งการคนแรกเท่านั้นนะครับก็คือถ้ามีระดับในการสั่งการเดียวกันเนี่ยก็คือคนแรกนั้นจะสามารถยกเลิกได้เพียงแค่คนเดียวนอกเสียแต่ว่านะครับมีคนที่มีระดับการสั่งการที่สูงกว่าก็คือห้าผู้เฒ่านั้นจะมีระดับในการสั่งการที่สูงกว่านะครับตามที่ถูกเซตเอาไว้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อมูลหลักๆแล้วกันนะครับในการใช้ทางด้านของเซราฟิมซึ่งความพิเศษใส่ไข่ของเซราฟิมนะครับหลักๆที่ผมบอกเลยนะครับก็คือข้อดีเซราฟิมนั้นทำตามคำสั่งของผู้ใช้นะครับแบบเต็มทุกระเบียบนิ้วอย่างที่สองนะครับเซราฟิมด้วยความที่ว่าถูกสร้างมา feeling เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมจึงไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะครับในการต่อสู้อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับที่ดีกว่ามนุษย์แน่นอนและอีกหนึ่งข้อดีนะครับก็คือเซราฟิมนั้นมันสามารถดัดแปลงได้นะครับอย่างเช่นเวก้าพังเนี่ยก็จะมีการดัดแปลงใช่ไหมอย่างเซราฟิมจินเบเนี่ยก็สามารถใช้ผลว่ายน้ำได้เพราะว่ามีการนะครับประดิษฐ์ผลปีศาจนะครับเข้ามาใส่นะครับด้วยปัจจุบันนี้เนี่ยการทดลองนะครับก็ได้แค่สายพารามิเซียกับสายโซออนเท่านั้น ส่วนนะครับสายโรเกียนั้นยังไม่สามารถนำมาทดลองได้แต่นะครับถ้าดูจากองค์ประกอบในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเซราฟิมนั้นครบเครื่องละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถพลังหรือระบบการปฏิบัติการที่ฟังคำสั่งของผู้บัญชาการซึ่งถือว่าเป็นข้อดีสุดๆเลยของเซราฟิมตัดไปที่ฝั่งเจ็ดเทพโจรสลัดกันบ้างดีกว่านะครับแน่นอนนะครับถ้าแบบว่าเทียบจริงๆแล้วถ้าเอาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดยุคเก่าละกันก่อนที่จะมีการ rebrand ใหม่นะครับแหมพูดซะเวอร์เลยนะเอาเป็นว่ามีการ rescale พลังใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอกโคไดที่ปัจจุบันนี้ rescale พลังนะครับเรียกได้ว่าเทพกว่าเดิมเยอะเลยนะครับหรือนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดคนอื่นคือเมื่อมีการ rescale พลังในตอนนี้เราก็ต้องยอมรับแหละครับว่าถ้าเทียบพลังการ pure ๆแล้วเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นก็ถือได้ว่านะครับมีพลังมีความสามารถมีความโหดนะครับที่เหนือนะครับไปกว่านะครับพวกเซราฟิมที่ถูกสร้างมาก่อนหน้านี้อีกทั้งนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมว่าหลายคนนั้นมักจะมองข้ามไปนะครับด้วยความที่ว่าเนี่ยเซราฟิมเนี่ยมันถูกสร้างมา feeling คล้ายๆหุ่นยนต์นะครับแต่มันจะแตกต่างนะครับจากมนุษย์และการที่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแน่นอนนะครับว่าพอเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมันจะมีจินตนาการนะครับหรือว่าจะมีการต่อสู้นะครับที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับมากกว่าเซราฟิมจึงทำให้นะครับเจ็ดเทพโจรสลัดในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีความแปลกออกไปนะครับหรือง่ายๆนะครับจะมีสไตล์การต่อสู้ที่มีความเป็นตัวเองสูงมากกว่าและทำให้นะครับพวกเขานั้นสามารถแก้สถานการณ์ได้ดีกว่านะครับทางด้านของเซราฟิมแต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็มีการเปิดเผยเหมือนกันนะว่าเซราฟิมนั้นเนี่ยมันเพิ่งถูกปล่อยออกมาหรือว่าเพิ่งถูกใช้ออกมานะครับและเอาจริงๆแล้วเซราฟิมพวกนี้เนี่ยมันนะครับสามารถพัฒนาตนเองได้ด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้ถ้าอนาคตเนี่ยถ้าเราปล่อยเซราฟิมนะครับให้มันได้เติบโตให้มันได้แข็งแกร่งให้มันได้ต่อสู้เยอะๆเซราฟิมแล้วบางทีนะครับอาจจะเหนือกว่าเจ็ดเทพโจรสลัดในปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้แต่นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีขนาดนั้นนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วเราจะเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นมันก็ยังมีความเทพความเก่งของตนเองอยู่เทียบง่ายๆนะครับเซราฟิมมีฮอกกับมีฮอกตัวจริงก็ได้อ่ะสองสิ่งนี้เทียบกันเรารู้ได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าต่างชั้นมากๆเลยนะสำหรับสองคนนี้เพราะว่าเซราฟิมมีฮอกเห็นตอนที่ปะทะกับโซโลได้ปะตอนนั้นนะครับเฮียแกยังไม่ได้มีรัศมีนะครับในการต่อสู้กับโซโลได้เลยด้วยซ้ำซึ่งหากเราไปเทียบนะครับโซโลตัวจริงปะทะกับมีฮอกตัวจริงนะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับตรงๆเลยแหละครับว่ามีฮอกตัวจริงนั้นก็ยังมีความเหนือไปกว่านะครับโซโลในปัจจุบันนี้เลยด้วยซ้ำอันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับสเกลพลังแล้วนะครับเซราฟิมนั้นมันก็ยังดูด้อยไปกว่านะครับทางด้านของเจ็ดเทพโจรสลัดตัวจริงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับและอย่างที่ผมพูดไปว่าถึงแม้มันจะพัฒนาได้มันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีขนาดนั้นว่าจะสามารถพัฒนานะครับไประดับเดียวนะครับกับต้นฉบับได้และในท้ายที่สุดอย่างที่เราเห็นเลยนะครับเซราฟิมนั้นเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ต่อกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางถูกลูฟี่พวกโซโลนั้นจัดการนะครับแล้วก็ถูกขังนะครับใน bubble ในตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแน่นอนมันก็เป็นการการันตีไปไกลๆแหละครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เจ๋งไม่ได้แกร่งอะไรขนาดนั้นซึ่งถ้าเทียบกันแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าลูฟี่ในตอนนี้จะเก่งขึ้นเยอะนะครับหรือแม้กระทั่งโซโลก็ตามทีเถอะแต่เชื่อว่ามันก็ต้องเหนื่อยมากกว่านี้นะครับหรือว่าอาจจะต้องแบบว่ามีการต่อสู้ที่ยาวนานกว่านี้ละกันในการต่อกรนะครับกับคนระดับเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับถึงแม้ว่าพี่ฟี่ของเราจะพัฒนาไปไกลแล้วก็ตามทีเถอะแต่เราจะเห็นความต่างชั้นกันนะครับของสองสิ่งนี้แต่ถ้าพูดถึงละกันอ่ะเราจะพูดไปสองแง่มุมนะ ถ้าในแง่มุมในการใช้ในการปฏิบัติการนะครับผมก็ยังซื้อนะถ้าทางฝั่งเซราฟิมดีกว่าคือถ้าผมเป็นรัฐบาลโลกให้เลือกนะครับว่าเออจะมีใครเป็นลูกน้องเซราฟิมหรือว่าเจ็ดเทพผมก็เลือกเป็นเซราฟิมนะประสิทธิภาพนั้นอาจจะด้อยกว่านิดนึงแต่มันทำตามคำสั่งไงแล้วก็ทำได้ตลอดด้วยนะครับคือสั่งการก็ไปทำไปทำนะครับไม่ได้แบบว่ามีฮึดมีสู้มีอะไรนะครับสั่งให้ทำอะไรนะครับบางภารกิจอาจจะยากนะครับแต่พวกมันนั้นก็ยอมทำแต่ต่างจากเจ็ดเทพไงสั่งไปทำเผลอๆไม่ทำนะครับเหมือนเช่นที่เคยสั่งคูมาไปจัดการกลุ่มหมวกฟางในท้ายที่สุดก็ไม่ได้ทำแล้วก็เป็นเสี้ยนตำตีนของฝั่งรัฐบาลโลกอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับผมเลยพูดไงว่ามันก็ไม่ได้แปลกใจอะไรว่าทำไมเซราฟิมนั้นถึงนับว่าดีกว่านะครับเจ็ดเทพโจรสลัดในแง่การใช้งานแต่นะครับถ้าไปพูดถึงนะครับในแง่ประสิทธิภาพและการความสามารถหรือการพัฒนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ยังให้เจ็ดเทพโจรสลัดนั้นอยู่ในขั้นนะครับที่เก่งกว่าโหดกว่าและก็ดีกว่าในแง่นะครับประสิทธิภาพด้านการต่อสู้นะครับเมื่อเทียบกับเซราฟิมและเพื่อนๆทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับระหว่างเซราฟิมกับเจ็ดเทพโจรสลัดฝั่งไหนดีกว่ากันฝั่งไหนโหดกว่ากันและถ้าคุณนั้นนะครับเป็นฝั่งรัฐบาลโลกจะเลือกนะครับเอาใครเนี่ยมาเป็นแบบว่ากำลังรบของตนเองก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วเพราะว่าผมว่าบางคนอาจจะเลือกนะครับในแง่ความเก่งความแข็งแกร่งนะครับของฝั่งเจ็ดเทพก็ได้หรือบางคนอาจจะเลือกนะครับในแง่ลูกน้องที่ดีมีความสามารถระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถไปใช้งานได้ในหลากหลายผมว่ามันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลแล้วกันนะครับในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นเซราฟิมหรือเจ็ดเทพโจรสลัดในตอนนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นขุมกำลังชั้นดีในโลกวันพีซทั้งนั้นเลยนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้เยอะๆได้เลยและอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับตอนนี้เนี่ยพยายามไล่เรียงทำประวัติตัวละครอยู่และกำลังให้ทุกคนได้รับชมแบบรัวๆเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยเด้อ